เราเข้าใจว่ามันจะเป็นตลาดกลางแจ้ง แต่ไม่มันเป็นในตึก เขาบอกว่าอารมณ์เหมือนสำเพ็งบ้านเรา จริง <laughs> นี่คือของจีน ของส่วนใหญ่ก็คือมาจากจีน
โคโลเนีย
นี่ค่ะ
โคลเนีย
ของดี
สีชมพู
มาค่ะชิม ลอง ไม่หวานไม่หวาน มันจะเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแบบจางๆ ใช้ได้นะ เดี๋ยวเราเดินไปดูอย่างอื่นกันค่ะ แบบ dry จริง What is this?
Just dried yogurt, just like that. You can taste.
มันคืออะไรไม่รู้นะคะ เขาบอกให้ taste ดูโอ้ย
คืออะไรอ่ะ
มันเหมือนโยเกิร์ตเลยอะโยเกิร์ตแช่เย็นอะกรีกโยเกิร์ต
ชีส
นี่หรอ
โยเกิร์ต
เนอะ